ไปพูดคุยกับพี่ทรงกฎวงชัยนะครับ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุน FSS International จำกัดตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ พี่ทรงกฎสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับ
ครับ
เจ้าคุณเอกน็อต
ครับ
ครับ พี่ทรงกฎครับดูภาพตลาดเมื่อวานก็ลบวันนี้ก็ลบ ย่อเฉยๆหรือหรือหรือยังไงหรือหมดละ
ผมว่าวันนี้แรงขายฝรั่งยังแรงเหมือนเดิมนะ
อ่
อืมค
ยังแรงเหมือน
า
รับ
เมื่อวาน แต่ว่า แต่ว่าก็แผ่วลงมาอีกสักหน่อยนึง
ครับ
คิดว่าวันนี้น่าจะหมดแล้วแหละ
อืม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 
เพราะว่าจริงๆตอนเช้าเนี่ย ตอนแรกก็ไหลลงเยอะพอสมควร แต่ว่าก็สามารถ กลับขึ้นมาได้ระดับหนึ่ง แล้วก็ช่วงบ่ายก็มาอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับ
อืม
ครับ จังหวะลงแบบนี้เป็นโอกาสสวนไหมครับ ดูแล้ว
ผมว่าถ้าเป็นหุ้น fundamental ก็สามารถที่จะสวนสวนได้นะ อย่างอินทัชวันนี้เมื่อวานลงแรงวันนี้กลับขึ้นมาคนละคนละเรื่องเลย คนละทิศคนละทางเลย
ครับ อืม เหมือนกลุ่ม
ผมว่าหุ้นหุ้นจริงๆแล้วเนี่ยมันมันยังไม่มีไม่มีปัจจัยอะไรที่แบบ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปัจจัยลบแรงๆหรือว่ามีปัจจัยที่กดดันจนทำให้เกิด เอ่อตลาดเปลี่ยนทิศทางอะไรเงี้ยผมยังไม่ได้มองเห็นภาพนั้นนะครับ
ครับ
อืมครับ
อืม เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดหุ้นตัวใหญ่ ๆ ที่ลงมาอย่างอย่างกลุ่มแบงก์ยังเก็บได้ไหมครับพี่
กลุ่มแบงก์เองเนี่ยก็ยังสามารถเก็บได้ครับ
อืมอืมอืม
เพราะจริงๆแล้วสังเกตนะครับว่า พอหุ้นลงมาเยอะๆเนี่ยนะครับโดยเฉพาะหุ้นพื้นฐานเนี่ย แบงก์ก็คือหุ้นที่มีผลประกอบการแบบว่าอาจจะไม่ได้ดีคือแต่ว่าก็ทรง แล้วก็ ปันผลสูง
ครับ
ซึ่งอันนี้มันเข้าเป้ากับ วายุภักษ์
อืม
มันเป็นเป้าวายุภักษ์เลยเพราะว่า วายุภักษ์เนี่ย ต้องซื้อหุ้นในลักษณะที่มีปันผลอย่างมันก็ต้องอยู่ในช่วงประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
เพื่อเหมือนกับจะการันตีในแง่ของ return ของวายุภักษ์ด้วยเหมือนกัน อืม
อืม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 
ผมมองว่าวันนี้วายุภักษ์ก็เริ่มทำงานแหละถ้าเวลาตลาดหุ้นลงมา
อ่า ครับ ก็จะเน้นตัวที่ตัวที่ปันผลดีถูกไหมพี่
ได้
ถ้าเกิดถ้าเกิดเราเราจะหาหุ้นตามวายุภักษ์
ครับผม
อืมพี่ทรงกฎมองมองตัวไหนไปบ้างไหมฮะ ที่คิดว่าเฮ้ยวายุภักษ์เข้าแน่
โอ้ยอันนี้ตอบยากมากเลยนะครับว่าผมไม่ใช่ผู้บริหารกอง
<laughs> ให้เดาใจเดา
ครับครับครับ
ถ้า
ใจเดา
ตอบได้
ครับ
ใจ
ขนาดนั้นนี่ถ้าตอบได้ขนาดนี้ก็คือคือโอ้ อินไซต์แล้วครับนั่นน่ะ
<laughs> เดาใจเฉยๆคาดการณ์นะคาดการณ์ได้ไหมฮะ
คือต้องบอกว่าวายุภักษ์มันมันเป็น กองทุนที่มีไซส์ขนาดเป็นแสนล้านมัน มันตอบยาก มันต้องซื้อในวงกว้างไม่ได้ซื้อเฉพาะเจาะตรงตัวเดียว
อืม ครับ
หรือว่าสามตัวสี่ตัวไม่ไม่ใช่แน่นอน
อ่าอ่าอ่า
อืมครับ
แต่ว่าจังหวะในการซื้อแต่ละรอบเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับผู้จัดการกองทุน แต่ทีเนี้ยถ้าจะถ้าวายุภักษ์จะมาช่วยตลาดในในเชิงของการพยุงดัชนีนะแน่นอนเขาจะเป้าเขาจะต้องซื้อหุ้นตัวขนาดใหญ่ เพราะเขาใช้เงินไม่เยอะมาก
อืม
แต่ว่าสามารถดึงเซ็ตไปได้ มันจะทำให้
อ๋อ
sentiment ตลาดโดยรวมมันดีขึ้น
ครับ
ครับ
เป้าใหญ่
นึกออกไหมจะไปซื้อหุ้นตัวเล็กๆก็ซื้อได้เหมือนกัน
อืม
แต่ไม่ได้ดึงตลาดนะ
จะไปซื้อแจ๊สเงี้ย ซื้อแจ๊สอย่างเงี้ยมันก็ซื้อได้ แต่ว่ามันซื้อด้วยเม็ดเงินที่มันน้อย
ครับ
แล้วมันไม่มี impact กับตลาดอะไรเลย
อืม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 
จะซื้อทำไมถูกไหมฮะ
ครับครับ งั้น งั้นเปลี่ยนคำถามใหม่ตัวใหญ่ๆที่ดึงตลาดได้สวยๆน่าสนใจพี่ทรงกฎมองตัวไหนครับ
ผมก็ยังชอบสื่อสารอยู่ดีอะ ทูทูมันยังไม่มา
อ่า ทรู
อืม
อืมตัวอื่นมาหมดละ
อ่าใช่
รอทู
ทรูยังทรง
ถ้าให้ให้เจาะให้เจาะเอาไปเลยก็คือเอาทูไปเลย
ๆอ่า
อืมครับ
จังหวะตรงนี้ได้อยู่ใช่ไหม
ครับ
จังหวะตรงนี้หุ้นกลุ่มสื่อสารถือว่าไม่แพงครับ
ครับ
จริงๆทั้งแอดวานซ์ทั้งทูที่ลงมาเป็นจังหวะหมดเลย
อืม ครับ
อืมเพราะผมมองว่าอนาคตยังไงเนี่ย หุ้นกลุ่มเนี้ย มานอนมาชัดเจน
อืม
เพราะว่ามันมามันมากับ AI
Data Center
AI Data Center มันก็อันเดียวกันนะพวกเนี้ย
อ่
ครับ
มันก็คือเกี่ยวเนื่องกัน
า ครับ
AI ครับก็ต้องมีไฟก็ต้องมีระบบสื่อสารถูกไหมครับ
ถูกต้อง
AI จะอยู่คนเดียวไม่ได้มันต้องพูดกับคนจะทำยังไงให้มันมาถึงคนก็ต้องผ่านการสื่อสาร
ต้องมีอินเทอร์เน็ต
ผ่านอินเทอร์เน็ต
อ่า
อ่าถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ต AI ก็ไม่มี
อืม
อ่า อันนี้คือสิ่งที่พ่วงกัน คือบ้านเราอาจจะไม่มีหุ้น AI ทุกคนอาจจะบอกหุ้น AI ไปซื้อ Apple ไปซื้ออะไรดีฮะ ไปซื้อ Microsoft ไปซื้อต่างประเทศไง แต่หารู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ย AI พวกนี้มัน need สิ่งที่มันต้องการ แล้วสิ่งที่มันขาดไม่ได้ เป็น เป็นเส้นเลือดใหญ่ของมันเหมือนกันก็คือ ระบบการสื่อสาร ระบบไฟฟ้า
ครับ
ถูกไหมครับ อืมเพราะนั้นก็ต้องเราก็ต้องมาหาหุ้นที่มันทำเกี่ยวกับไอ้พวกเนี้ย ซึ่งมันก็หนีไม่พ้นหุ้นกลุ่มสื่อสารกลุ่มไฟฟ้า
อืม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 
อ๋อครับ
อ่า เราต้องหาแบบนี้ หรือหุ้นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ทำไมมันอิเล็กทรอนิกส์อิเล็กทรอนิกส์มันขึ้น
อืมครับ
อ่า
ทำไม AI มาแล้วทำไม NVIDIA ขึ้นน่ะ
อืม
เออ
ครับ
เออต้องคิดอย่างนี้
ชิป ชิปไง
นะ เพราะอะไร เพราะ NVIDIA เป็นคนขายฮาร์ดแวร์
อ่าชิป AI
ฮาร์ดแวร์ถ้า AI ถ้าไม่มีฮาร์ดแวร์ก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน
ถูกต้อง
อ่านั้นฮาร์ดแวร์ก็ต้องมีใครที่ทำฮาร์ดแวร์ได้ดีที่สุดในโลกนี้ NVIDIA ทำมาคุณได้คนเดียว จี พี ยู
ครับ
คนอื่นยังแต้อื่นยังตามไม่ทันเงี้ยคนมันก็วิ่งกระฉูดไปทุกวันเนี้ย
อืม
อืม ถ้าถ้ามา apply ที่ตลาดหุ้นไทย มันก็คือสื่อสารมันก็คือไฟฟ้า
อ่า
อืม
เอ่อในโลกอนาคตที่ต้องมีเนี่ยแต่ว่าเพียงแต่ว่าโอเคโอเคหลายคนบอกมันขึ้นมาแล้วนะพี่
ใช่
มันจะขึ้นอีกไหม
ใช่
<laughs> ผมถามเลยว่า มีทุกวันนี้การใช้ Data Set Data หมายว่าข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตต่างๆ มันลดลงหรือเปล่า
ไม่ลดมีแต่เพิ่ม
ไม่ลดอันนั้นสิเอ้าไม่ลดแสดงว่าอะไร แสดงว่ามันต้องเติบโตไปอีก
อืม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 
แต่ถ้าเติบโตไปอีกแล้วมันจะขึ้นหรือลง
ขึ้น
ขึ้น
เออน่าเห็นไหมมันผมพูดมันสอดคล้องกันหมดเลยอ่ะ
อ่า
อืม
แต่ว่า short term เราจะกลัวว่าเออมันตกมาแล้วเออจะกลับมาเป็นขาลงอีกแล้ว พอหุ้นตกมาทีไรน่าใจหายทุกทีใช่ไหมผมเข้าใจ
ใช่
ครับ
เหมือนกัน เพราะทุกคนเนี่ยเพราะทุกคนเข็ดนะเพราะว่าตอนตลาดขาลงทุกคนจะบอกโอ้ตายละมันจะตกอีกไหม
<laughs> อืมอืม
แล้ววันนี้เราต้องคิดว่าคิดใหม่คิดใหม่บนสถานการณ์ใหม่บน สภาวะแวดล้อมใหม่เนี่ยวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเรามีอย่างน้อยเราก็เห็นวายุภักษ์มันทำงาน
อืม
เราเห็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ เอ่อเราเห็น อะไรอะ ภาพของเศรษฐกิจโลกก็ไม่ได้ไม่ได้แย่ อืม เราเห็นจีนกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อไม่ให้เศรษฐกิจเขาแย่ไปกว่านั้น เป็นต้น
ครับ
ครับ
อืม
อืม
ครับเมื่อ
ถ้าถ้า ถ้าอย่างนี้ไอตัวโรงไฟฟ้าตัวไหนสวยครับ
ถ้าเป็นโรงไฟฟ้าเนี่ย ถ้าเป็นจริงๆ ตัวสวยเนี่ยจะเป็นวาอัพนะก็ชอบวาอัพผมผมมีผมทำ paper วาอัพไป แต่ราคาผมก็เกือบชนเป้าหมายเหมือนกัน
อ
ไม่อือก paper ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกัน
ม
ซื้อมาตั้งแต่ไอ้อะไรเล่นนำซื้อมาตั้งแต่เท่าไหร่ธรรมดาสามบาทกว่า
อืมครับ
ลองไปอ่าน paper ผมได้
ครับอืมเพราะว่าเอ่อ Data Center Google เองก็คาดว่าจะมาลงที่วาถูกไหมพี่ถ้าดูละ
เอาค่อนข้างชัดนะของอันนี้ค่อนข้างชัดข่าวมันค่อนข้างมามาอย่างนั้นนะแต่ว่าไม่มีใคร
อืม
confirm นะครับ
อืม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 
อืมแต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย ในมุมของ valuation ของตัววาอัพเองนะปัจจุบันเองเนี่ย อืมกำไรของเขาที่มีกำลังการผลิตของเขาที่มี มันก็ราคาก็ยังไม่ถือว่าไม่ได้แพงครับ
อืมครับ
ครับ ไม่ได้แพงนะ
ไม่รวม Data นะ ไม่ได้รวม Data Center ไม่ได้รวมอะไรพวกนี้นะยังไม่รวมนะครับ
อ่าอ่า สิ่งที่เขาทำอยู่ทุกวันนี้ในการขายไฟในนิคมนู่นนี่นั่น
อืมอืม
อืม
แล้วตัวแม่อย่างวาครับ อย่างน่าสนใจไหมครับพี่ทรงกลดครับ
ไม่วาเนี่ยไม่เคยผ่านห้าบาทหกสิบห้าบาทหกสิบห้าเนี่ยยังไม่ทะลุสักทีเลย
เนาะ ครับ
ผมว่าสักวันมันต้องทะลุอ่ะ เพราะว่าคิดกำไรมันก็ดีขึ้นตลอดต่อเนื่องนะ
ครับ
ครับ
มันมันมันไม่รู้มันจะติดมันติดอะไรสักอย่างหนึ่ง
ชนเดลต้ามาครับ ห้าจุดหกห้า
อืมแล้วตานี่มันไม่ยอมทะลุสักทีอ่ะ
ครับเนี่ยขึ้นมาเป็นแท่งแทะเท่ากันเป๊ะเลยอะฮะ
อืมที่ดินในนิคมอุตสาหกรรมวาก็ขายดีขายดี
ครับ ครับ
ผมก็ยังงงๆอยู่ว่า เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะสำหรับหุ้นตัวนี้ แต่ผมเชื่อว่าท้ายที่สุด fundamental ถ้ายังดีดีต่อเนื่องแบบเนี้ย มันก็น่าจะไปต่อได้
อืมครับ
อืมอืมอืม
ครับนอกจากอ่าพวกกลุ่มกองทุนวายุภักษ์พวกกลุ่ม Data Center สองกลุ่มเนี่ยยังมีกลุ่มไหนที่พี่ทรงกรดมองว่าราคาหุ้นจะมีโอกาสขึ้นได้อีกครับ
ก็จะมีกลุ่ม Finance นะ
อืมครับ
ผมว่ากลุ่ม Finance เนี่ยเป็นกลุ่มหนึ่งที่รอมาตรการแก้หนี้
อืมครับ
ภาครัฐ ไม่รู้จะออกมาเมื่อไหร่
อืมก็คือ
ผมผม ผมเชื่อมันเชื่อว่าพอรัฐบาลสามารถออกมาตรการรายได้เร็วๆ งบประมาณก็ออกมาแล้วอย่างเงี้ย
อืมครับ
ด้วยด้วยความนิ่งของของรัฐบาลเนี่ย มันสามารถออกนโยบายได้ง่าย
อืมถ้าอย่างนั้นคือช่วงนี้คือทยอยสะสมได้แล้วใช่ไหมครับภูมิไฟแนนซ์
ใช่ครับ ใช่
อ๋อครับ
อืมอืมอ่าครับอ่ะสุดท้ายนี้ครับพี่ทรงกฎครับมองว่านักลงทุนเองควรจะลงทุนยังไงดีครับจังหวะแบบนี้ตลาดอ่าขึ้นขึ้นลงลงอยู่ควรจะทยอยเก็บหรือเต็มเหนียวไปเลยหรือยังไงดีครับ
ก็อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ตั้งแต่ตลาดขึ้นมารอบนี้เนี่ยถ้าคุยกันในรายการมาตลอดเนี่ยผมมองว่าตลาด sideway up
อืม
คำว่า sideway up แปลว่ามันขึ้นแล้วมันลง แล้วมันก็ขึ้น แล้วมันก็ลงก็ขึ้นลง แต่ว่าเป็นซิกแซกขึ้นก็ข้างบน
ครับ
ครับ
ก็ถ้าจะซื้อเนี่ย ก็คือซื้อตอนที่มันลงมาอย่างเงี้ยแหละ
อ่ากล้ากล้านะกล้ากล้าสวนนะ
การกล้าสวน มันเหมาะสำหรับคนเล่นสั้นได้ด้วย
ครับ
อืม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 
แต่ที่เล่นยาวที่ติดอยู่ติดดอยอยู่ก็ เดี๋ยวสักวันมันก็ดีขึ้นมาผมว่าสักระยะหนึ่ง
ครับ
อืมอืม
ทนมาสองสามสองปีเราทนมาได้เราก็จะทนอีกสักหน่อยก็คงไม่น่าจะเป็นไร
<laughs> เอออ่ะเป็นกำลังใจกันต่อไปนะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณพี่ทรงกฎมากนะครับ
อืม ได้
ครับยินดีครับ
คร
ครับ
ครับสวัสดี
ับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ